สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มาพอกันกับป้าแจ๋วกับน้องนาริตาเนาะจ้ะ ช่วงแรงแรงพอดีน้องเพิ่งตื่น สวัสดีค่ะ เบิ่งขาเพิ่น <laughs> สวัสดีค่ะ อ่ะสวัสดีค่ะ หนูเพิ่งตื่นค่ะ สวัสดีนะคะอ้าวอ่ะสวัสดีค่ะ เอา กับคุณลุง สวัสดี เอฟ ซี นาริตากลับกล่องให้
สวัสดีครับ
<laughs> ลุงเขียนเพิ่นมาตะทรงลงสีจ้ะเพิ่นอาบน้ำแล้ว เพิ่นอัน มาหยอกหลาน มานอนเว้น มาหยอกเบิ่งเนี่ยเบิ่งลุงเบิ่งลุงกับหลานนอนนอนคนละข้างนะคะเบิ่งเนี่ยลุงนอนข้างนี้ หลานนอนอยู่พี่ อาชาวาลีกา สวัสดีนะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำด้วยจ้า วันนี้มาพบปะกันอยู่ในช่อง YouTube เนาะจ้าเพราะว่าบ่ได้ไลฟ์ใน YouTube มานี่โดนแล้ว
เอาเอาเอายังดูยังบัด
เอา
ยังบัดยังบัดเอาสะดวกบ่ลูกเอาลูกไปอีก
สวัสดีค่ะ
เอาอย่างเอาอย่าง
เอาลุงอะใช่ละ
เอาอย่าง เอานี่บ่ลูก เอ๊ะ
บองบองเอายังหันลูก
เอาอย่างบ่มีอย่างได้ลูกจ้ะ
ผ่าเพิ่นเอาผ่าเพิ่นมา
พานี่บ่ โอ้อ่าอ่าอ่า โอ้อยากได้พา
สวัสดีนะคะ
อ่านอนลงบ่ลูกนอนลงบ่ หืม
โอ้วาสันโอ้
บัว บัวบ้าบ่
พี่บังบัง
หืม
พี่บังบัง มาปุ๊สุพี่บังบังหน่อยเร็ว บังบัง บังบังจ๋า พี่บังบัง เอาไฟหักได้ สวัสดีค่ะ
อืมโต
คุณลุงมาแล้วสันเจอ้วนไม่ได้เจอ้วน พาน้องโตเลยนั่นอันนาริตาเนี่ยเนี่ย เจอ้วนมาเล่นกับนาริตาหน่อยค่ะ สวัสดีนะคะ
อืม
เออ
อืม
ตู้ตามาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณปริดาชาแนล สวัสดีค่ะ
ยังดูลูกจะให้บ้างลูกให้บ้าง
อีหยังล่ะหัวสากได้เดี๋ยวคุณลุงคุณลุงหัวหัว
เนี่ยนี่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 
เบื้องส่งผมนาริตะว่ามันได้มัดเบิ้ลเหมือนนะ วันนี้เขาอยู่กับคุณลุงจ้าคุณลุงกับนอน คุณลุงมาหอดแล้วก็มา หาหลานหลานก็เพิ่งตื่นนาลี่น่ารักขอบคุณค่ะ ปุ๊สุคุณลุงหรือยังลูกเอาปุ๊ฉุคุณลุงค่ะ ไปปุ๊ฉุคุณลุงด้วย ปุ๊ฉุคุณลุง <laughs> ไปเล่นคิวลุงมาได้เพื่อน
อืม
เอาใครจะปุ๊สุคุณลุงยกมือขึ้นเร็วๆ คุณหนูน้อยกวนลุงแล้ว พรุ่งนี้เขาก็จะเตรียมตัวแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ นาริตาจะไปเที่ยวทะเลนะจ๊ะ เอาเอาแนวีนแหลม อีหยังละหนูอย่าเห็นหนีบมือของเด้อ
อืมมันสิหนีมือเด้อ เดี๋ยวมาลงเด้อ นี่
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> เอ้ยเก่งจัง
ไปปู้สู่คุณลุงด้วย เอาไปไปปู้สู่พี่บองบองด้วยเร็วๆเดินทางปลอดภัยนะคะน่ารักทั้งครอบครัวเลยขอบคุณค่ะ เอา
อืม
เอาบองบองจุ๊บจุ๊บพี่บองบองด้วยเร็วๆ
<laughs>
จุ๊บจุ๊บพี่บองบองหรือยังจุ๊บจุ๊บด้วย
ยังลูก
จุ๊บจุ๊บพี่บองบองด้วยค่ะลูก ไปใส่ สวัสดีจ้านาลีจ้า อหย่างลูก หืม
แก้แก้บ่มีหรอกลูก
แย่อุ้ยคุณลุงโรตีกลายไปละ
หืม
ขี้เดี๋ยวกิโลตีคนกลายไปแล้วมัน หนูเหยียบยังลูกเอาให้ลุงมาให้แล้วลุงมาให้ร้านให้ลุง
อิหยัง
เหยียบอีหยังมึงเหรอ
บ่มีหยังเด้อ บ่มีหยังลูกบ่มีหยัง บ่มีหยังบ่มีหยัง บ่มีหยังบ่มีหยัง
หมุนปัดออกความเลย อู้ สะอาดหรือยังคะ สะอาดหรือยังคะอู้เก่งมากเลย สวัสดีกะ หุ่นหุ่นหุ่น อู้พึ่งตื่นได้ค่ะเนี่ยอู้ ทาครีมบ่ลูก ทาไปทาแป้งให้ลุงไปทาแป้งให้ลุงเด้อ ไปเอาแป้งทาให้ลุงมาเร็ว นาริตะหนูน่ารักมากขอบคุณค่ะ ป้าแจ๋วบ่ได้ไลฟ์ใน YouTube มานี่ดนแล้วเด้ค่ะว่ามันสิสองอาทิตย์แล้วติสองอาสามอาทิตย์แล้วบ่ได้ไลฟ์ใน YouTube จักเทื่อ แล้วก็คลิปก็บ่ค่อยได้ลงใน YouTube พร้อม เที่ยวทะเลขอชุดว่ายน้ำสวยๆจากหนูนาริตะให้ดูหน่อยเด้อจ้า นาริตะชุดว่ายน้ำมีอยู่ประมาณยี่สิบชุด สิใส่มือละหาชุดว่าซั่น สวัสดีป้าแจ๋วลุงคิดและน้องนาริตะจ้าสวัสดีจ้า จ้า
อืม อืม <laughs>
โต โต เขิน เฮือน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  ไอโต ไอ ไอโต ใครจะไปปูสูแก้มลุงเนาะ ใครจะไปจุ๊บจุ๊บคุณลุงคะ เฮ้ยโตเกียวโรตี โตเกียวโรตี นาริตาปูสุคุณลุงหรือยังลูก โอ้คุณลุงน้อยใจแล้วร้านร้านบัวหอมแก้ม น้องนาริตาน่ารักมากอ่ะหอมแก้มคุณลุงหน่อยค่ะนาริตา เบิ่ง ใส่สุดนี่เบิ้ลมือมาเลยมันจะเปลี่ยนสุดไหนอยู่ จ้ะ นั่น เบ่งขี่บอก เบ่งขี่หรือเบ่งเงียว ลงคลิปบ่อยๆนะคะคิดถึงน้องนาริตาจังแฟนคลับจากฝรั่งเศสจ้าไปฝากไปติดตามช่องเพจให้ด้วยจ้าช่องเพจป้าแจ๋วน้องนาริตาส่วนมากป้าแจ๋วจะไลฟ์สดอยู่อยู่ในเพจจ้าเพจป้าแจ๋วน้องนาริตาฝากเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้าไม่ด้วยจ้าป้าป้าขอค่ะลูกป้าขอค่ะ ป้าขอค่ะ ป้าขอค่ะ ป้าขอค่ะลูกเร็วๆเร็วๆเร็วๆหนูมาให้ป้าค่ะเร็วๆเร็วๆเร็ว มามาค่ะขอเอามา มาค่ะลูกป้าขอ ขอบคุณค่ะ ก็ มาให้ป้าเร็วๆมาป้าขอค่ะนาริตา น่ะน่ะเหมือนกันนะ เอาไปให้คุณลุงค่ะ คุณลุงเอาน้ำมันน่ะนะเงินหาสิบตังค์นั่นน่ะ
อืม มาให้ลูกไหม
เอาไปให้คุณลุงเลยลูกเร็วๆเร็วๆ
ลูกไหม
เอาไปให้คุณลุงค่ะ เร็วๆเอาไปให้ลุงก่อน หนู สวัสดีป้าเจ้าหมูน้อยสวัสดีค่ะ เอาไปให้คุณลุงค่ะลูกเร็วๆ
มาใส่มือให้พ่อลุงหน่อยไหม
คนบอกอยากป้าไปแล้วเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
ป้าไปก่อนเด้อ
มาลูกมาให้ลูกมา มาเด้อลูก มาเด้อมาขี้ย่านได้ป่ะ
ไปขี่จักรยานกันเด้อ
มาให้ลูกมาลูกมา
ไปขี่จักรยานกันเด้อ ไปขี่จักรยานคุณลุงคุณลุงเข้าไป
มาลูก เออค่ะค่ะ
เอาไปให้ลุงก่อนเร็วๆป้าไปกันเด้อ ป้าไปก็ขี่จักรยานกันพูดได้บอกว่าหูเรื่องอะ ไปกันเด้อ
มาให้พ่อลุงมา เนี่ยเสือทำไม เนี่ยมาเสือ
เฮีย
เสือแล้ว จะได้ก็แล้วลูกไปไปหาป่าเข้าไป อืมเฮียแล้วแล้วเฮียกระซ้างมันไป ไปหาป่าเข้าไป หาไปป่าเด้อ ไปเลยเด้อป่าไป
<laughs> สวัสดีป้าแจ๋วและลุงเคนและน้องนาลี่ เอฟ ซี สมุทรสาครสวัสดีค่ะรักป้าหลานคู่นี้จังขอบคุณนะคะ บอง บองบอง พี่บองบอง บอกอ๋อพี่บองบองทานเบิร์ดบ่ลูก อ้าว
อืม
จ้า พี่บองบอง อะไรคะ ไปอาบน้ำไหมคะ เปลี่ยนชุดใหม่ค่ะ ชุดนี้โดนแล้วเบิดมือแล้วชุดนี้ อืม ใส่บองบอง บองบอง พี่บองบอง <laughs> โอ้โอ้ อุ้ย บองบอง บองบอง ใส่ลุงใส่ลุง เออลุงจ๋าในลุงจ๋าเออ ลุงจ๋า
อืม
เอาเข้าในลุงลุงเอาบองบองเข้าเนี่ยบองบองให้แน่
อะไร อะไรอ่ะ เอา
โต ไอโต ไอโต ขั้นเขียวเว้ย ไอโต โต โต บึน สวัสดีค่ะ หนูไปอาบน้ำลูกปะ ไปอาบน้ำไหมคะ สวัสดีนะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คือเก่าเด้อจ้า จ้าจ้าคุณลุงหลับแล้วค่ะ คุณลุงไปทำงานมาคุณลุงเหนื่อยค่ะคุณลุงหลับแล้ว อีหยังนั่นน่ะนะ ลูกเอาให้นั่นน่ะนะ กี่มือนั่น
ยังไง
ปีกตุ๊กตาสีทางตายแล้วมันเหี่ยวออกนะ
เอาลูกมาให้ลูก
ไม่มีเวลาดูป้าเจ๋วกับตุ๊กตาเลยทำงานบางวันก็แอบดูขอบคุณค่ะฝากเขาไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเพจให้ด้วยจ้าเพจป้าแจ๋วน้องนาริตาคือเก่าจ้า ซื้อช่องกับกับช่องเดียวกันจ้ากับซื้อ YouTube ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้งสองช่องให้นำด้วยจ้าสำหรับ เอฟ ซี ใหม่เนาะจ้า จ้า โจ
อืมบองบอง
มันดีแล้วนะ
โต บองบอง
โก
โต ไรตะ นาริตะ นาริตะ
บองบอง พี่บองบอง บองบองจ๋า เอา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  นี่หนูเหยียบยางเย็น
บ่มีหยังบ่มีหยังดอก
ฮะ เตะยางคืออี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 เย็นลูก
บ่มีหยังบ่มีหยัง
หนูเฮ็ดเตะยางอะ ภาพมั่วมากค่ะว่าสันเอาคือสิมั่วเนาะจ้า ภาพชัดหรือภาพมั่วเนาะจ้านี่บอกในเด้อ เป็นอะไรคะ อะไรกัดเท้าหนูคะ ใช้ปากใช้ปากเด็ใช้ปากจ้า ใช้ปากจ้า ปากจ้าอยู่ใช้ลูก ชัดค่ะ อู้ ภาพชัดจะป่าชัดเนาะ สงสัยจะเป็นน้ำน้ำเน็ต เอฟ ซี เนาะจ้า เช็คเน็ตด้วยนะคะ สวัสดีก้า โตะอะตึงตึงตึงโตะอะตึงตึงอะโตะอะตึงตึงตึงโตะอะตึงตึง โต อ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ย อ้ายเอ้ยมาหาน้องเด้ออ้ายเอ้ย ป้าป้าค่ะอ่านอนุปันจะมาอะไรในเพจไหมปะ เดี๋ยวอ่านเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนนะคะเดี๋ยววันจันทร์จะไปในเพจเด้อเดี๋ยวพาน้องอาบน้ำก่อนจากค่ำแล้ว
คนดาวคนดาว
เดี๋ยวพาน้องอาบน้ำก่อนจ้าเดี๋ยวมาไล่ให้เบิ่งใหม่เด้อจ้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย หนูบ๊ายบายก่อนลูก บ๊ายบายเดี๋ยวมาใหม่นะคะ เดี๋ยวเอาน้องไปอาบน้ำก่อนนะจ้าเด้อ